สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้โชคให้ลาภกับพี่น้อง คนไทยทั่วประเทศนะครับ วันนั้นผมไปงานฌาปนกิจศพนะครับ นำรถพ่วงขายลอตเตอรี่ไปจอด ไว้ที่ไปขายนะครับที่วัด แล้วก็บังเอิญจริงๆนะครับ แมววัดตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมาบนรถขายลอตเตอรี่ แล้วก็จ้องมองไปที่ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์รถพ่วงขายลอตเตอรี่นะครับ จ้องมองอยู่นาน จนผมก็ผมถ่ายรูป ถ่ายรูปชัดชัดชัดมันก็ยังยังไม่ไม่หนีไม่ลงนะครับ ถือว่าแมวน่าจะให้โชคนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกาหกสามเนี่ยนะครับ ก็ลองลองเสี่ยงดูนะครับ ก็เข้าไปดูในคลิปนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภนะครับสำหรับเลขดังงวดนี้นะครับ โอ้โห ดังเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปดเก้าเก้าแปด สองแปดแปดสอง หนึ่งสามสามหนึ่ง แล้วทะเบียนรถนายกนะครับ ห้าห้าสองสอง แล้วก็มี เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นี่ก็ดังนะครับ แล้วก็มี หกเก้าเก้าหก เลขดังเยอะครับ โอ้โห ดังเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ลองลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับ ถูกแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญกันเยอะๆนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ สี่เจ็ดเก้า แมวให้โชค เป้ง